ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ด
เอาผัดเผ็ดปลาดุกนะ
ผัดเผ็ดปลาดุก
ผัดเผ็ดปลาดุกนะ
โอเคครับผม ตอนนี้ผมอยู่ร้าน โบแดงเอ้ยไม่ใช่ ครัวข้าวหอมอาหารป่า กับพี่แดงครับเชฟ
เพชรกระทะเหล็ก
กระทะเหล็กครับ
โอเคครับผม
อันนี้ตั้งอยู่ที่ไหนเนี่ยครับ
อะไรนะครับ
ตรงเนี้ยแถวไหนลืมแล้ว
ถนนเพชรจตุคามครับทางไปจักราช เลยอนามัยโนนฝรั่งมา
โนนบักสีดา
150 เมตร
บอกโนนบักสีดา
นนท์บักสีดา
ได้แล้ว
อันนี้คือที่ผมจองไว้ใช่ไหม
ใช่แล้วครับผม
ถ้าไม่จองนี่หมดไหม
ผัดเผ็ดปลาดุกนี่ไข่ดาวด้วยไหมคะ
ก็พี่ไม่ขายเลยอ่ะชิ้นหนึ่ง
อ๋อไม่ขายเลยเก็บไว้ให้ผมเลย
เพราะว่า ลูกค้าคนอื่นซื้อกับคนอื่นซื้อตามไงก็เลยเก็บไว้ก่อนว่าแก๊ปมาแล้วเพิ่งเปิดงาน
อ๋อ นี่ครับถ้าไม่โทรตาม ต้องส่ง Messenger มาจองไว้ก่อนนะครับไม่งั้นหมด จองไว้ข้ามวันนะครับกว่าจะได้กินหมูกรอบเนี่ย
คนบ้าอะไรจองหมูกรอบข้ามวันไม่เมื่อวานแค่มาพี่หมูกรอบไว้ผมด้วยนะว่ะ
แต่ ของผม อะไรนะเมื่อกี้ผมสั่งอะไรลืมแล้ว
ผัดเผ็ดปลาดุกกรอบครับ
ผัดเผ็ดปลาดุกนี่ ไม่ต้องเผ็ดมากนะครับ
ครับ
ไข่ไหมคะ
ไข่ไม่เอาครับมีแล้ว
เมนูอะไรอันนี้เมนูอะไรครับ
ปีกไก่คั่วพริกแห้ง
พูดดังๆมึงอะไร
ปีกไก่คั่วพริกแห้ง
กี่บาท
60 บาท
ทำไมไม่บอกผมมั่งกับวันผมจะได้มากิน
นี่มันเป็นเมนูจัดงานไม่ใช่ร้านข้าว
อ๋อ อันนี้หมูกรอบนะครับ นี่ปลาดุกกรอบ ยุ่งมากเลยครับตอนนี้ผู้ช่วยเฟิร์ส เริ่มจะโมโหแล้วนะครับเพราะว่าลูกค้าเข้ามาวุ่นวายครับ <laughs> ใช่ไหมครับ นี่ ผัดเผ็ดปลาดุกกรอบร้าน พี่แดงนะครับชื่อร้านข้าวหอมอาหารป่า เขามีน้ำซุปแถมด้วย น้ำซุปอร่อยมาก เดี๋ยวเรามาชิมก่อนคำแรก เครื่องเทศล้วนๆเลยครับเน้นๆ อยากไปกินตัว คุณโหน่งสุภชัยครับแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ไป เดี๋ยวมีโอกาสได้ไป ผมจะต้องไปกินฝีมือคุณโหน่ง ครัวโหน่งสุภชัย น้ำซุปอร่อยมาก แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเรากินข้าวก่อน เดี๋ยวเมนูเดี๋ยวผมขึ้นให้ดู มันมีอยู่หลายเมนู ไปแล้ว หมดแล้วครับ อร่อยมาก เดี๋ยวเมนูเดี๋ยว